เอาแล้วครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel วันนี้เรากลับอีกแล้วเกม Once Human ฮะ โดยคอนเทนต์ของเราในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่อง Energy Link หรือว่าค่าเงินภายในเกม เพื่อนๆเคยประสบปัญหา Energy Link ไม่พอใช้หรือเปล่า คลิปนี้จะมีคำตอบฮะว่าเพื่อนๆจะหา Energy Link จากไหนได้บ้าง และถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยครับ ผมจะแนะนำวิธีการหาเงินสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นจนถึงระดับสูงๆเลยแล้วกันว่าเพื่อนๆมีวิธีในการหา Energy Link อย่างไงได้บ้าง อย่างแรกครับ ถ้าเกิดเราเพิ่งสร้างตัวมาสิ่งที่จะทำให้เราทำเงินได้นั่นก็คือพวกแร่ต่างๆที่อยู่ตามเมืองครับ เราสามารถขุดแร่พวกนี้เอาไปหลอมแล้วก็เอาไปขายที่ร้านค้าได้สำหรับแร่ที่หาง่ายๆ ก็จะเป็นทางด้านของตัวแร่ copper ครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งแร่ก็คือแร่ tin นั่นเองฮะ ซึ่งเราสามารถหาตามชายหาดได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆ พอได้แร่ที่เราต้องการแล้วก็กลับไปที่เตาหลอมในบ้านเราฮะ เคยมีคนถามมาว่าช่วยอธิบายในการอัพ skill เตาหลอมหน่อยได้ไหมก็เตาหลอมจะอยู่หัวข้อแรกเลยฮะ เราจะได้ทางด้านของตัว furnace หรือว่าเตาหลอมแบบธรรมดามา หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดนิดนึงก็จะมีทางด้านของ skill ที่ชื่อว่า Electro Refining ครับ จะได้เตาหลอมแบบไฟฟ้า แต่ว่าเพื่อนๆต้องใช้ทางด้านของแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ มันถึงจะทำงานได้สำหรับตัวนี้ครับ คราวนี้เมื่อเรามาถึงบ้านแล้วผมจะทำการหลอมแร่ให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับมือใหม่ครับ ก็เลือกไปที่ทางด้านของหัวข้อที่เราต้องการก็คือ Copper Ingot ครับ จากนั้นก็จะใช้วัตถุดิบเป็นทางด้านของ Copper Ore ครับ แล้วก็จะมีทางด้านของตัวถ่านหรือว่า charcoal ด้วย ถ้าเกิดใครใช้ furnace แบบธรรมดานะ หลังจากที่วัตถุดิบเราเตรียมพร้อมแล้วก็กด craft ไปได้เลยครับ แค่นี้เราก็จะได้ทางด้านของแท่งทองแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยราคาของแท่งทองแดงนั้นอยู่ที่ สี่ Energy Link หรือว่า สี่ บาทครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราหลอมทางด้านของตัวแท่งทองแดงได้พันก้อน เราก็จะขายได้เงินทั้งหมด สี่พัน Energy Link นั่นเองครับ ส่วนทางด้านของแร่ tin ที่ทุกคนเก็บมาเพิ่มเติมเมื่อกี้ฮะมันจะหลอมเป็นทางด้านของแท่งสำริดได้ครับ ส่วนประกอบก็จะมีทางด้านของ tin ore ห้า ชิ้นฮะต่อ หนึ่ง แท่งนะ แล้วก็จะมีทางด้านของ copper ด้วยครับ อัตราอยู่ที่ สาม ต่อ หนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ charcoal ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เตาแบบธรรมดาก็ต้องใช้ถ่านไปด้วยนั่นเองฮะ โดยราคาของแท่งสำริดนั้นจะอยู่ที่ สิบ Energy Link ต่อ หนึ่ง แท่ง ถ้าเกิดเรามีทั้งหมดพันชิ้น เราก็จะได้เงินทั้งหมด หมื่น Energy Link แล้วนั่นเองครับ หากเพื่อนๆเบื่อการขายแร่ลองเปลี่ยนมาเป็นขายน้ำชาดูบ้างไหมฮะ เพราะว่า หนึ่ง แก้วขายได้ตั้ง สี่สิบห้า Energy Link และถ้าเกิดเพื่อนๆเอาน้ำชามาขายสักพันแก้ว Energy Link ที่จะได้ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน เลยนั่นเองครับ คราวนี้ผมพาทุกคนมาดูวิธีการทำน้ำชาหน่อยบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายจะใช้เตาระดับใดก็ได้ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะมีเมนูที่ชื่อว่า Fruit Tea อยู่ครับ ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง อย่างนะ แต่ถ้าเกิดใช้เตาธรรมดาเพื่อนๆจะต้องมีท่อนไม้ด้วยนั่นเองครับ วัตถุดิบหลักๆ ก็จะต้องใช้เป็นทางด้านของตัวน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสะอาดครับ จะเป็นน้ำต้มก็ได้หรือจะเป็น pure water ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับน้ำต้มเพื่อนๆก็ไปเก็บน้ำจากคูคลองตามข้างทางมา พอได้มาแล้วก็เอามาต้มที่โต๊ะทำอาหารแค่นี้ก็จะได้น้ำต้มแล้ว หรือเพื่อนๆจะใช้ทางด้านของตัวปั๊มน้ำดูดน้ำในคลองเอามาเป็นทางด้านของตัว Dirty Water หรือว่าน้ำสกปรกแล้วก็โยงสายยางมาที่เครื่องกรองน้ำเพื่อนๆก็จะได้ทางด้านของ Pure Water มาฮะ วัตถุดิบที่สำคัญอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือดอกไม้ตามข้างทางครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้ และอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือดอกไม้ตามข้างทาง เพียงแค่เพื่อนๆเดินไปเจอก็สามารถเก็บมันขึ้นมาได้เลยนั่นเองฮะ แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่เราจะเจอทั้งแหล่งน้ำและก็แหล่งดอกไม้ที่เยอะมากๆเลยจะอยู่ด้านซ้ายบนของแมปนั่นเองฮะ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะเจอกับบึงบัวขนาดใหญ่ฮะที่เราสามารถเก็บดอกไม้ได้แบบไม่อั้น นอกจากนั้นยังมีแหล่งน้ำที่เราสามารถใช้ปั๊มน้ำดูดขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น pure water อีกด้วยนั่นเองครับ คราวนี้เมื่อทุกคนเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็สามารถ craft ได้เลยฮะจะใช้เวลา หนึ่ง แก้วเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นเองฮะคราวนี้มันก็จะมี skill พิเศษอยู่ skill หนึ่งฮะที่จะทำให้เราสามารถสร้างแท่งทองคำแล้วก็แร่เงินได้ โดยแท่งทองคำนั้นจะมีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน Energy Link ต่อ หนึ่ง แท่ง ส่วนทางด้านของแร่เงินนั้นจะมีราคาอยู่ที่ หกพัน Energy Link ต่อ หนึ่ง แท่งครับ คราวนี้ผมพาทุกคนไปดูการหาแร่ทองและแร่เงินกันหน่อยฮะ โดยแร่ทองรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะใช้ทางด้านของขวานธรรมดาในการเจาะหรือว่าขุดได้ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใช้ทางด้านของ drill หรือว่าสว่านไฟฟ้าในการขุดเท่านั้นครับ ส่วนพื้นที่ในการหาแร่ทองนี่ก็ต้องบอกเลยว่าหาได้ทั่วไป แต่ว่าจะเจอเยอะหน่อยในบริเวณ red sand หรือว่าทะเลทรายครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยนะว่าจุดไหนที่เราสามารถหาแร่ต่างๆได้ค่อนข้างเยอะฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูรูปร่างหน้าตาของแร่เงินกันก่อนครับ ทางด้านของแร่เงินเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกับพวกอลูมิเนียมทังสเตนหรือว่าทางด้านของ tin ore ครับ ก็อาจจะต้องมองดีๆนิดนึง ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้หาทางด้านของแร่ silver เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากครับ ก็ที่เราขุดนั่นคือแร่เงินหรือว่า silver ore ครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคืออลูมิเนียมนะ แทบจะมองไม่เห็นข้อแตกต่างเลยนั่นเองครับ โดยทางด้านของจุดหาแร่ที่ผมมักจะไปหาอยู่ที่ สองเจ็ดสองสี่ลบสองสองเก้าสี่ ครับ จุดนี้จะมีแร่ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น copper tin ore อลูมิเนียมแร่เหล็กนะฮะ มีทางด้านของ silver ด้วย แล้วก็มีทางด้านของแร่ gold ด้วย เดี๋ยวผมจะเดินให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันมีครบทุกแร่จริงๆครับ แร่แรกก็จะเป็นทางด้านของ tin ore นะ ที่เราสามารถเจอใน map แรกๆได้เลยฮะ และต่อมาที่เราจะได้เจอนั่นก็คือ copper ครับ นี่พังไปได้เลยนะ ทางด้านของตัว drill รั้วสว่านเจาะเนี่ยก็จะทำให้การเจาะแร่ของเราเร็วขึ้นครับ ต่อมาก็เจอทางด้านของทังสเตนครับ แล้วก็มีทางด้านของตัวแร่ทองด้วยครับ มาเดี๋ยวเราขุดแร่ทองกันไปแบบเบิ่มๆครับ ผมจะไม่ตัดคลิปนะ จะให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันมีครบทุกแร่จริงๆนะ ตรงนี้เป็น tin ore เดี๋ยวผมหาอลูมิเนียมแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตรงนี้มีอลูมิเนียมครับ อลูมิเนียมก็จะมีความวาว มีความมัน มีความสว่างมากกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดจะหายากหน่อยก็อาจจะเป็นทางด้านของ silver แต่มีนะ silver โซนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะมองยากนิดนึงครับ หลังจากที่เราได้แร่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้กลับไปที่เตาไฟฟ้าทางด้านของแร่สองชนิดนี้ต้องใช้เตาไฟฟ้าเท่านั้นครับ อัตราส่วนในการหลอมอยู่ที่ สามสิบ เศษเท่ากับ หนึ่ง แท่งนั่นเอง ทั้งตัว silver แล้วก็ gold นั่นเองครับผม ตรงนี้ก็หลอมไปแบบเบิ่มๆได้เลยนะ บอกเลยว่ารวยแน่นอนฮะคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูจุดขายของกันบ้างก็จะอยู่ที่เมืองหยดน้ำในแต่ละเมืองเลยขายได้ทั้งหมด ห้า เมืองณตอนนี้ฮะ โดยเมืองแรกที่เราจะพาทุกคนไปนั่นคือ Deadville โดยจุดที่จะรับซื้อของของเราจะเป็นทางด้านของ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะฮะ จะไม่ได้มีการรับซื้อทุกตัวนะ กดเข้าไปคุยได้เลยฮะ เพื่อนๆจะต้องสังเกตตรงมุมขวาล่างนะ ว่ามันมี limit ในการขายด้วย เมืองเดดวิลนี้จะมี limit อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ ถ้าเกิดเราขายของเกินจำนวนเราจะขายไม่ได้นะ โดยมันจะทำการ reset ทุกๆสัปดาห์นั่นเอง เมื่อกี้ผมขายทองทั้งหมด แปดสิบแปด แท่งครับ เขาก็ไม่รับซื้อนะ เพราะว่ามันเกิน limit นั่นเองครับ คราวนี้เราจะขายทองได้แค่ สอง แท่งเท่านั้น เพราะว่าราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน Energy Link คราวนี้ก็ยังเหลือส่วนต่างที่ผมสามารถขายได้อีก หนึ่งพัน Energy Link ผมก็จะขายพวก copper หรือไม่ก็ขายพวกน้ำชาอะไรพวกนี้ครับ ก็คือจะมาขายเพิ่มเติมให้มันครบตามจำนวนที่เขากำหนดแต่ละสัปดาห์นั่นเอง เมืองที่สองที่เราสามารถไปขายได้ก็คือ Mayor Market ครับผม หรือว่าเมืองเลเวล สิบห้า นั่นเอง พอเรามาถึงแล้วก็ให้วิ่งขึ้นเนินไปได้เลยนะ ขออนุญาตไม่ตัดคลิปละกัน เพื่อนๆจะได้ไม่งงว่าจะต้องไปขายที่ตัวละครไหน จากนั้นเลี้ยวไปด้านซ้ายครับ จะมีทางด้านของ เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งคนครับที่เขาอยู่ตรงนี้ อ่า กดเข้าไปครับ ซึ่ง limit ในการขายที่เมืองเมเยอร์นั้น เราสามารถขายได้สูงสุดจนถึง ห้าหมื่น Energy Link เลย เราก็เอาทองมาขายได้ เอาแท่งเงินมาขายได้ หรือว่าเอาของอย่างอื่นมาขายที่นี่ได้เลยนั่นเองครับ เมืองที่สามได้แก่ Grey Water Camp ครับ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เราจะสามารถนำของไปขายได้ พอทุกคนมาแล้วก็ให้วิ่งเข้าไปที่กลางเมืองได้เลยนะ จะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโจนาธานนะ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะไล่ขายในทุกๆสัปดาห์ครับ จะได้ Energy Link มาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะ ก็คือรวมทั้งหมดแล้วครับ ตรงนี้เราเจอกับโจนาธานก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลยครับ แล้วก็ไปที่ sell หรือว่าขายครับ เพื่อนๆจะสังเกตมุมขวาล่างว่ามี limit อยู่ที่ ห้าหมื่น Energy Link ครับ ไปกันต่อกับจุดขายของเมืองที่สี่ อย่าง Tall Grass Inn ครับ ในเมืองนี้จะหาค่อนข้างยากนิดนึงครับ ให้เพื่อนๆเดินมาทางนิสานะ แล้วก็ชิดขวาไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะมีทางด้านของบันไดให้เราขึ้นไปหาคนขายของอีกหนึ่งคนครับ ตอนนี้ก็จำเอาวิ่งกันไปฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเหลือเมืองสุดท้ายจะเป็นทางด้านของแบ็กเฟลนะ ซึ่งแบ็กเฟลหาไม่ยากมีเมืองนี้เมืองเดียวครับ ที่รู้สึกว่าหาคนขายของรับซื้อของยากที่สุดแล้วครับ เดินเลาะเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับ จะมีร้านค้าอยู่ด้านบนหนึ่งร้านครับ ซึ่งร้านค้าพวกนี้มันก็จะมีทางด้านของของขายเราด้วยนะ แล้วก็เราสามารถนำของมาขายเขาได้ด้วยนั่นเองครับ ใกล้จะถึงแล้วฮะ นี่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ พอเราเข้าไปด้านในก็จะเจอกับแม่ค้าอยู่หนึ่งคนครับ สามารถเข้าไปคุยได้เลยนะ โดยทางด้านของเมืองนี้จะมี limit เท่ากับอีกหลายๆเมืองก็คือขายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น Energy Link นั่นเองครับ ไปดูกันต่อกับเมืองสุดท้ายที่รับซื้อของจากเรานั่นคือ Blackfell Level สี่สิบห้า ครับ มันก็จะมีทางด้านของ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่กลางเมืองเลยฮะ เราสามารถนำของของเราไปขายได้ไม่ว่าจะเป็นแท่งทอง น้ำชา หรือว่าแท่งโลหะต่างๆนั่นเองครับ ซึ่งจะมี limit อยู่ที่ ห้าหมื่น Energy Link ที่เราสามารถจะขายได้ครับ มันก็จะขายแท่งทองได้ทั้งหมด สี่ แท่งนะ แล้วก็จะเหลือเศษอยู่ สองพัน Energy Link ก็เดี๋ยวค่อยหาน้ำชา หรือว่าหาแท่งทองต่างๆมาขายให้มันครบตามจำนวนนั่นเองฮะ คราวนี้หลายคนอาจจะถามว่าถ้าเกิดเราขายของเต็มอัตราแล้ว สองแสนสองหมื่นห้าพัน ยังมีวิธีการหา Energy Link ด้วยวิธีอื่นอีกหรือเปล่า ยังคงมีอยู่ครับ อย่างแรกก็คือให้ทุกคนกดแท็บค้างไว้แล้วเลือก Summon V ครับ เรียกเจ้านกออกมา จากนั้นกด F เพื่อคุยกับมันครับ มันจะมีหัวข้อที่ชื่อ View Commission ตรงนี้มันจะเป็น quest รายสัปดาห์ เราสามารถเลือกทำได้ ห้า อันต่อ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งผมทำเสร็จแล้ว หนึ่ง อันนะ ของรางวัลก็จะเป็น Energy Link แปดพันสี่ร้อย Energy Link ต่อ หนึ่ง quest แล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย แถมยังได้ controller ในการลงบอสลงดันอีกนั่นเองฮะ quest ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆครับ อย่างเช่นตกปลาไปหาแร่ฆ่าทางด้านของศัตรูตามจำนวนที่กำหนด แค่นี้บอกเลยว่าชิวๆเลเวลไหนก็ทำได้ฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิธีสุดท้ายในการหาเงินนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำนะ อย่างแรกที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือ skill ในการปลดล็อก medium garage หรือโรงรถระดับกลางนั่นเอง ซึ่งเมื่อเพื่อนๆปลดล็อกแล้วมันก็จะทำให้ทุกคนสามารถสร้างรถกระบะหรือว่าเทอร์โบปิกอัพได้นั่นเองครับ เมื่อปลดล็อก skill เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสร้างโรงรถระดับกลางกันก่อนฮะ เลือกให้เรียบร้อยวาง location กันไปครับ คราวนี้เราก็จะสามารถสร้างเจ้ารถซื้อแกงของเราได้แล้วนั่นเอง มาที่ตัว control ครับก็จะเป็นรถคันนี้เลย อุปกรณ์ต่างๆ ก็กดรูปบวกด้านล่างให้ครบ จากนั้นก็กด craft ขึ้นมาฮะ พอทุกคนได้รถคันสีเหลืองนี้มาแล้วให้วางแผ่นพื้นไว้บนหลังคารถ หนึ่ง ชิ้น เพราะว่าเราต้องวางอุปกรณ์อีก สอง อย่างบนนี้นั่นเองฮะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นคือ vending machine จะใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ สอง วัตต์โดยเพื่อนๆจะต้องไปปลดล็อก skill ที่มีชื่อว่า vending machine ครับถึงจะได้เจ้าตู้นี้มา แล้วก็ด้วยความที่มันจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อนๆก็ควรที่จะต้องมีทางด้านของ Solar Generator ด้วยนั่นเองครับ เมื่อปลดล็อก skill ทั้งสองอันนี้เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆมาทำการสร้างอุปกรณ์ทั้งสองบนรถของเราครับ ทั้ง vending machine แล้วก็ Solar Generator จะใช้แผงเล็กแผงใหญ่ก็ได้ จากนั้นก็ทำการเชื่อมสายไฟครับจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้าที่ทางด้านของตู้ขายของของเราด้วยนั่นเองครับแค่นี้รถซื้อแกงของเราก็พร้อมจะเปิดบริการแล้วนั่นเองฮะโดยทำเลที่ผมอยากให้ทุกคนไปตั้งรถวางขายก็จะเป็นบริเวณหัวเมืองต่างๆนะ ซึ่งเราก็จะเห็นทางด้านของพ่อค้าแม่ค้ามากมายที่นำของจากผลผลิตที่บ้านตัวเองมาวางขายนั่นเองครับสำหรับการวางขายนั้นก็เข้าไปที่ตู้ครับ แล้วเราก็เลือกทางด้านของอุปกรณ์วัตถุดิบของเราได้เลยนะ อย่างทองเราขายที่ เอ็น พี ซี จะขายได้ หมื่นสองพัน เราอาจจะมาตัดราคาขายตรงนี้สัก แปดพัน หมื่นนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าจะขายเท่าไหร่ ราคาถูกลงคนก็อาจจะซื้อของเราไปขายต่อได้กำไรอีกด้วยนั่นเองฮะอย่างที่สองนั่นก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนครับ เดี๋ยวผมจะทำการแลก copper ยี่สิบ ชิ้นนะฮะให้เป็นของอย่างอื่นนั่นเองฮะก็เรามาเปลี่ยนทางด้านของตัว method ตรงนี้กันก่อนครับ จาก Energy Link เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นทางด้านของ Item Exchange นั่นเองครับ พอเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะถามว่าเราอยากจะแลกหรืออยากจะเลือกของอะไรนั่นเอง ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นอลูมิเนียมแล้วกันครับ copper ยี่สิบ ชิ้นแลกกับอลูมิเนียม หนึ่ง ชิ้นนั่นเอง หากมีใครสนใจข้อเสนอและมีการแลกเปลี่ยนเราก็จะได้เป็นอลูมิเนียม หนึ่ง ชิ้นแทนเงินนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการหา Energy Link หรือว่าหาเงินในเกม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ